น้อย โพธ์งามเผยสาเหตุแท้จริงไม่ช่วยป๋าเทพหลังเจอมรสุมชีวิตติดลบ แม่น้อย โพธ์งาม มีข่าวมาว่าไม่ถูกกันกับป๋าเทพ แม้ในยามที่พี่ชายลำบาก น้องสาวก็ไม่ยื่นมือเข้ามาช่วย แถมป๋าเทพยังพูดจาตรงและแรงจนต้องน้ำตาตกอยู่หลายครั้ง ไหนจะอาการหวงน้องสาว เงินก้อนสุดท้ายจะเอาไปลงทุนทำอะไร แถมยังมีเพื่อนซี้ในวงการ ร่วมงานกันกว่า 20 ปีอย่างนีโน่ เมทนี มาเซอร์ไพรส์ในรายการคุยแซ่บโชว์ ถามว่ามีข่าวลือว่าสองพี่น้องไม่ถูกกัน แม่น้อยได้ตอบว่า ฉันไม่ถูกกับแกตรงไหน พี่เทพแกพูดออกไปเลย ฉันเคยว่าอะไรแกไหม มีแต่พี่ขวานผ่าซากด่าหนูทุกคำ หนูจะพูดไรก็ไม่ได้ ป๋าเทพบอกว่ามันเป็นอย่างนี้ ไม่ใช่จะโมโหมันอย่างเดียว จะถีบมันด้วยบางที เราพี่มันนะ เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย ถามต่ออีกว่าไม่เคยออกรายการคู่กันเลย แม่น้อยตอบว่าเวลาไม่ตรงกัน อีกอย่างพี่เทพชอบไปอยู่ต่างจังหวัดด้วย ป๋าเทพบอกว่าไม่อยากออกกับมัน หมั่นไส้ รำคาญ พูดมาก ผัวถึงเลิก ผัวถึงตายมั้ง เพราะอย่างนี้แหละ แม่น้อยพูดต่ออีกว่าไม่เกี่ยวเลยก็มันตายหนีเอง ถ้าเขาจะเลิกก็เกี่ยวกับพี่แหละ เอาก้อนหินไปขว้างหลังคาเขา มีช่วงชีวิตลำบากเกิดอะไรขึ้น ป๋าเทพได้เล่าว่า เกิดไม่มีตังค์ เกิดไม่รู้จะไปขอใครกิน ผิดพลาด มันเป็นที่ดวงเราและจังหวะของเราเฉยๆ ไม่ได้ไปคิดอะไรมากมาย มันเป็นเรื่องที่มนุษย์เราต้องเจอ ถามว่ามีคนเมาตอนพี่ลำบากน้องไม่หยิบยื่นมาช่วย แม่น้อยได้ตอบว่า เขารับที่ไหน เขาไม่เคยให้ใครมาช่วยเขา เขาเป็นคนอย่างนี้ ป๋าเทพบอกว่ามันไม่ได้เดือดร้อนมาก จะมายุ่งทำไม รู้ว่ามันก็เดือดร้อน แม่น้อยพูดว่าคนส่วนใหญ่คิดว่าทะเลาะกัน แต่เอาจริงๆ เรารู้ว่าฐานะเราต่างคนต่างจะช่วยกันได้หรือไม่ได้ ก็ไม่รบกวนกันเท่านั้นเอง เราไม่ได้ไฮโซ แต่กับน้องหญิงสิ่งไหนที่เราไม่รู้ภาษา ก็ส่งให้เขาเรียนให้เขารู้ ทุกวันนี้ประสบความสำเร็จก็ดีใจ ถามต่ออีกว่าป๋าพูดตรงมันกระทบจิตใจบ้างไหม แม่น้อยได้ตอบว่ามาก แต่ว่าไม่ได้คิดอะไรแล้ว มานั่งคิดดูน้องหญิงเขาบอกว่าคุณลุงเขาเป็นแบบนั้น ป๋าเทพพูดว่าเราพี่มันจะเอาอะไรมาเทียบไม่ได้หรอก เราเลี้ยงมันมาตั้งแต่ไหน พี่มันไม่ใช่คนอื่น ไม่ค่อยได้คุยกัน มีเรื่องอะไรก็โทรศัพท์ ถามว่ามีบางคำที่ทำให้ร้องไห้ แม่น้อยบอกว่าเขาด่าทุกคน เมียเขาก็โดนด่าเละเหมือนกัน ไม่ใช่แค่พี่น้อง คนในวงการก็รู้พี่เทพเป็นคนอย่างนี้เอง แต่เขาไม่ได้คิดอะไร แต่เราเองที่เก็บไปคิด เมื่อถามว่าปัจจุบันทำอะไรบ้าง ป๋าเทพได้ตอบว่าขนมไม่ได้ทำตั้งแต่โควิด ตอนนี้เป็นวิสาหกิจชุมชน เป็นร้านอาหาร ร้านกาแฟ ให้คนไปพักผ่อนเป็นตลาดเล็กๆ คนแถวนั้นทำอะไรก็เอามาขายที่เรา ช่วงโควิดก็ไม่มีรายได้ไปยืมเขาบ้างแล้วก็ขายที่ พอเรารู้เหตุการณ์ว่าช่วงโควิดมันต้องเป็นแน่ มันจำเป็นต้องขาย ช่วงป๋าหยิบยืมเงินคนอื่นแม่น้อยรู้ข่าวไหม แม่น้อยบอกว่าตั้งนานแล้ว เพราะเขามีที่มีทาง ดูไม่ได้เดือดร้อนอะไรมากมาย เขาเคยพูดให้ฟังว่าเดี๋ยวจะสร้างโรงงานตรงนี้ ทำที่พักให้คนอยู่มาเที่ยวที่ราชบุรี เอาที่ดินสมบัติสุดท้ายไปขายเพื่อลงทุนตรงนี้ ป๋าเทพเล่าว่าแบ่งที่ขายไป7ไร่ เหลือ 12-13 ไร่ คิดว่าอายุเราสมควรแล้ว ต้องพอก่อนในทางที่เราเดินมานานแล้ว ในทางที่เป็นปลายของชีวิต ป๋าตั้งใจว่าจะไม่ตายอยู่ตรงนี้ เราต้องคิดก่อนที่เราจะเดินไม่ได้ ระหว่างที่เราเดินไม่ได้ เราต้องมีอะไรให้ลูกให้หลานเดินต่อไป ถามว่าทุ่มทุนเงินก้อนสุดท้าย ป๋าเทพได้ตอบว่าสุดท้ายแล้ว ขายที่ก็ที่สุดท้ายแล้วเหลือที่อยู่ มันขายไม่ได้ทั้งสัตว์ทั้งควายอะไรอยู่เยอะ ไม่ได้กลัวอะไรเลย แม่น้อยบอกว่าเขาไม่ได้กลัวอะไรแล้ว เช่าก็ไม่ได้เช่า เป็นที่ของเขาเอง ถามว่าพี่นีโน่ทำงานกับป๋ามานาน นีโน่ได้ตอบว่าเกือบ 20 ปี รุ่น 60 ยังดื้อ ย้อนไป 27 ปีที่แล้ว เทปแรกๆของรายการ ผมที่ทำกับป๋าเทพ จริงๆเป็นพี่น้อย เพราะป๋าติดงานตลกคาเฟ่รุ่งโรจน์ พี่น้อยเข้ามาสู่วงการบันเทิงก่อนป๋า สมัยก่อนงานเยอะมาก เขาบอกว่าป๋ามาช่วยน้องหน่อย สับตัวกัน ป๋าเทพบอกว่าเขาเอาเรานี่แหละ แต่เราไม่เอาไง โยนให้น้อย ไม่อยากทำพิธีกร ทำไปทำมาเกือบ 20 ปี นีโน่ได้บอกว่ามันสนุกมาก เล่นกันจนกระทรวงวัฒนธรรมด่า วัฒนธรรมไทยญี่ปุ่น ทำจดหมายมาเป็นเรื่องเลย เอารองเท้าเกียร์ชงชา คำว่าป๋าเทพพวกผมเป็นคนเรียกคนแรกเลย ยกให้เป็นป๋า อยู่กันมานาน เขาเป็นอาจารย์ของเราในเรื่องตลก อีกอย่างที่คนไม่ค่อยรู้คือเป็นอาจารย์ที่ทำให้เราชอบเพลงลูกทุ่ง เวลาเขาร้องเราจะถามว่าเพลงใคร เราก็ไปหามาฟัง กลายเป็นชอบฟังเพลงลูกทุ่งเพราะป๋าเทพ ตลกยังบอกไอ้โน่เก่งมาก ยืนข้างป๋าเทพได้เกือบ 20 ปี ไม่มีใครเอาเขาอยู่ มันเป็นความรักกันมากกว่า แกก็เอ็นดูผม